ก็ อันนี้ก็ของ ญาติโยมที่ทำบุญ วันที่ 1 กรกฎาคม 2568 สังฆทานชุดละ 2,000 บาท 9 ชุด สังฆทาน ชุดละ 1,000 บาท 6 ชุด สังฆทานชุดละ 500 บาท 9 ชุด สังฆทานชุดละ 100 บาท 85 ชุดนะ สาธุ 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 ญาติโยมที่ทำบุญกระทางวัดท่าซุงญาติโยมก็รับพรนะโยมนะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะจะมีชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา อภิติโยวิวานชันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเตภวัน วันตรายโยสุขีติ ขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขัง ภาลัง ก็ขอให้ทุกท่านสมความปรารถนาทุกอย่าง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง การทำบุญในวันนี้ในครั้งนี้ก็เป็นไปเพื่อเข้าสู่พระนิพพานในชาติปัจจุบันนะโยมนะ